สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูณพล ล่าบุศรีและ KrooBoy Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับตัวเก็บประจุนะครับสำหรับตัวเก็บประจุนะครับดังภาพนะครับก็จะมีหลายประเภทนะครับเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่ทำหน้าที่สะสมและก็คายประจุไฟฟ้านะครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายด้านนะครับเช่นเป็นแหล่งสำรองพลังงานให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับให้แสงแฟลชนะครับสำหรับกล้องถ่ายรูปนะครับแล้วก็จอสัมผัสของโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ อ่านี่ครับก็เป็นตัวเก็บประจุชนิดต่างๆนะครับทั้งเป็นแบบเซรามิกนะครับแล้วก็เป็นแบบประจุแผ่นคู่ขนานนะครับจะเป็นทรงกระบอกอย่างนี้นะครับจริงๆก็เป็นแผ่นคู่ขนานนะครับแต่ว่าเอามาม้วนนะครับรวมกันเป็นทรงกระบอกนั่นเองนะครับ สำหรับสัญลักษณ์นะครับของตัวเก็บประจุในวงจรไฟฟ้านะครับก็จะมีขีดสองขีดที่ขนานกันนะครับแล้วก็ขีด ไปยังอุปกรณ์อื่นๆนั่นเองนะครับ จะมีลักษณะเป็นแผ่นตัวนำไฟฟ้านะครับที่มีฉนวนคั่นไว้นะครับ จะทำให้สามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าเรานำฉนวนมาคั่นเอาไว้นะครับ แล้วก็มีขั้วสำหรับต่อไฟฟ้าเข้านะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ หลักการการทำงานของตัวเก็บประจุนะครับก็จะทำหน้าที่เก็บประจุนะครับ นี่คือภาพแสดงอุปกรณ์นะครับในการทดลองเก็บตัวเก็บประจุนะครับก็จะประกอบด้วยแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ต่อขั้วบวกนะครับมายังขาข้างหนึ่งของตัวเก็บประจุนะครับจากภาพนี้ตัวเก็บประจุจะมีแค่แผ่นตัวนำคู่ขนานนะครับจะไม่มีฉนวนคั่นไว้นะครับจะมีแค่อากาศนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า มันก็จะสามารถที่จะเก็บตัว เก็บประจุนะครับได้น้อยกว่าการที่เรานำฉนวนมาคั่นนะครับ สำหรับขั้วไฟฟ้าลบนะครับของแบตเตอรี่นี่ก็จะมาต่อกับสวิตช์นะครับเมื่อเราสับสวิตช์นะครับ นะครับเมื่อเราสับสวิตช์นะครับอิเล็กตรอนนะครับก็จะเริ่มเคลื่อนที่จากแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ มายัง แผ่นตัวนำคู่ขนานนะครับแผ่นตัวนำคู่ขนานนี้ เมื่อมีอิเล็กตรอนมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะมีประจุไฟฟ้าเป็นลบนะครับทำให้เหนี่ยวนำอีกแผ่นหนึ่งนะครับให้มีประจุไฟฟ้าเป็นบวกนั่นเองนะครับแล้วก็อิเล็กตรอนของแผ่นตัวนำคู่ขนานนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเคลื่อนที่มายัง ขั้วบวกนะครับ ไหลเป็นกระแสไฟฟ้าลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อความต่างศักย์นะครับระหว่างแผ่น ตัวนำคู่ขนานนะครับมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ของแบตเตอรี่แล้วนะครับก็จะสิ้นสุดการไหลของอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับจะทำให้ มีประจุสะสมอยู่ในตัวเก็บประจุนะครับ แล้วมีค่าเป็นบวก Q แล้วก็ลบ Q นะครับดังนั้นตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับมีความจุเท่ากับ Q คูลอมนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรานำแบตเตอรี่ออกนะครับแล้วก็นำหลอดไฟเข้าไปแทนแบตเตอรี่ณตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะมีการไหลของอิเล็กตรอนย้อนกลับมานะครับอิเล็กตรอน ที่อยู่บริเวณ แผ่น ตัวนำคู่ขนานเนี่ยครับก็จะไหลกลับคืนมานะครับเนื่องจากว่าไม่มีพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับในการที่จะทำให้ตัวเก็บประจุนะครับเก็บอิเล็กตรอนได้อีกต่อไปนะครับอิเล็กตรอนก็จะไหลมาตามสายไฟนะครับมายังตัวนำคู่ขนานนะครับที่มีประจุเป็นบวกนะครับ ทำให้เมื่ออิเล็กตรอนผ่านหลอดไฟนะครับก็จะทำให้หลอดไฟติดนั่นเองนะครับก็คือมีความสว่างขึ้นนั่นเองนะครับเนื่องจากว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหลอดไฟนะครับ กระบวนการที่ตัวเก็บประจุนะครับกำลังเก็บประจุอยู่นั้นนะครับขณะที่เราต่อแบตเตอรี่อยู่นะครับกระบวนการนี้จะเรียกว่าการประจุนะครับหรือว่า charging นะครับ ส่วนการที่อิเล็กตรอนนี้ ออกจากตัวเก็บประจุนะครับไปตามสายไฟนะครับแล้วก็ไปยัง อีกฝั่งหนึ่งของตัวเก็บประจุนะครับก็คือแผ่นโลหะคู่ขนานอีกแผ่นหนึ่งนะครับกระบวนการนี้นะครับจะเรียกว่าการคายประจุนะครับหรือว่า discharging นั่นเองนะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูณพล ล่าบุตรศรีและ KrooBoy Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับความจุของตัวเก็บประจุนะครับ ความสามารถในการ เก็บประจุของตัวเก็บประจุนะครับเรียกว่าความจุนะครับ ใช้สัญลักษณ์ก็คือ C ใหญ่นะครับย่อมาจาก capacitance นะครับ ในการหาความจุของตัวเก็บประจุนะครับเราสามารถหาได้โดยการนำเอา ประจุนะครับที่เก็บในตัวเก็บประจุนะครับสัญลักษณ์เป็น Q ใหญ่นะครับมีหน่วยเป็นคูลอมนะครับมาหารด้วยความต่างศักย์นะครับที่ตัวเก็บประจุ นั้นต่อกับแบตเตอรี่อยู่นั่นเองนะครับมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ ความจุนะครับก็จะมีหน่วยเป็น คูลอมต่อโวลต์นะครับหรือว่า หน่วยเป็นฟารัดนะครับสัญลักษณ์ก็คือ F ใหญ่นะครับสำหรับฟารัดนะครับ ฟารัด สำหรับตัวเก็บประจุโดยทั่วไปแล้วนะครับสามารถเก็บประจุได้ไม่มากนักนะครับ ค่าของความจุของตัวเก็บประจุนะครับก็จะมีหน่วย ที่เป็นทั่วไปนะครับก็คือไมโครฟารัด นาโนฟารัดนะครับ แล้วก็พิโกฟารัด นะครับไมโครฟารัดก็คือสิบยกกำลังลบหกฟารัดนะครับนาโนฟารัดก็คือสิบยกกำลังลบเก้าฟารัดพิโกฟารัดก็คือ สิบยกกำลังลบสิบสองฟารัดนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างที่ สิบสามจุดสาม ตัวเก็บประจุต่ออยู่กับความต่างศักย์ สิบสอง โวลต์มีประจุสะสมในตัวเก็บประจุ สาม ไมโครคูลอมตัวเก็บประจุนี้มีความจุเท่าใดในหน่วยฟารัดไมโครฟารัดแล้วก็พิโกฟารัดนะครับ เรามาหาความจุกันนะครับความจุใช้สมการ C เท่ากับ Q ส่วนด้วยเดลต้า V นะครับแทนค่าลงไปนะครับ ประจุที่เก็บอยู่ในตัวเก็บประจุก็คือ สาม ไมโครคูลอมนะครับ แล้วก็ความต่างศักย์ที่ตัวเก็บประจุนี้ต่ออยู่นะครับก็คือ สิบสอง โวลต์นะครับดังนั้น ตัดกันนะครับก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับเอาสี่มาหารก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับคูณสิบยกกำลังลบหกนะครับ อ่ะดังนั้นสิบยกกำลังลบหกนะครับก็คือไมโครนะครับไมโครอ่าตัวนี้จะมีหน่วยเป็นฟารัดนะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะหาความจุในหน่วยไมโครฟารัดนะครับเราก็เปลี่ยนสิบยกกำลังลบหก ให้เป็นไมโครนะครับดังนั้นก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ไมโครฟารัดนั่นเองนะครับ แล้วส่วนพิโกฟารัดนะครับก็คือสิบยกกำลังลบสิบสองฟารัดนะครับเราจะต้องทำการเปลี่ยนสิบยกกำลังลบหกให้กลายเป็นสิบยกกำลังลบสิบสองนะครับ สิบยกกำลังลบหก เปลี่ยนให้เป็นสิบยกกำลังลบสิบสองนะครับ มีค่าลดลงหกตำแหน่งนะครับดังนั้นเพื่อความสมดุลเราจะต้อง เปลี่ยน ศูนย์จุดสองห้า ให้เพิ่มขึ้นหกตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับโดยการเลื่อนจุดไปทางขวามือนะครับหกตำแหน่งนะครับดังนั้นก็จะได้เป็นยี่สิบห้าแล้วก็มีศูนย์เพิ่มอีกสี่ตัวนะครับ อ่ะ เปลี่ยนสิบยกกำลังลบสิบสองให้กลายเป็นพิโกนะครับก็จะได้เป็น สองแสนห้าหมื่น พิโกฟารัดนะครับ หรือ สองจุดห้า คูณ สิบยกกำลังห้าพิโกฟารัดก็ได้เช่นเดียวกันครับ ในการทำตัวเก็บประจุอย่างง่ายนะครับเราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับมาทำได้นะครับโดยการใช้อลูมิเนียมฟอยล์นะครับซึ่งเป็นโลหะนำไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็แผ่นใสนะครับซึ่งเป็นฉนวนการไฟฟ้านะครับเราก็ตัดนะครับอลูมิเนียมฟอยล์สองแผ่นนะครับแล้วก็แผ่นใสสามแผ่นแล้วก็เอามาประกบกันเป็นแซนด์วิชลักษณะแบบนี้นะครับ โดยที่ ให้นะครับขั้วของอลูมิเนียมฟอยล์นี้นะครับหันสลับกันบนลง บนและล่างนั่นเองนะครับ วางซ้อนกันเป็นแซนด์วิชแบบนี้ครับ จากนั้นก็นำมาม้วนนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือตัวเก็บประจุนะครับ แบบ ดี ไอ วาย ที่เราทำเอาเองนะครับ ก็จะมีอยู่สองขั้วนะครับ ในการสร้างตัวเก็บประจุลักษณะอย่างนี้ครับ จะทำให้มีช่องว่างระหว่าง แผ่นโลหะนะครับ ที่คู่ขนานกันนะครับ มีช่องว่างน้อยนะครับ จึงสามารถที่จะลดขนาดของตัวเก็บประจุลงได้นะครับ ให้มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็สามารถเก็บประจุได้มากเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับตัวเก็บประจุนะครับ ที่เรานิยมใช้นะครับ ก็คือตัวเก็บประจุแบบแผ่นโลหะคู่ขนานนะครับ ในหน้าตาเป็นทรงกระบอกแบบนี้ครับ ก็จะมีตัวเลขบอกนะครับ ว่าควรใช้กับความต่างศักย์เนี่ยห้ามเกินกี่โวลต์นะครับ ยกตัวอย่างในภาพนี้ก็ห้ามเกินกว่า ห้าสิบ โวลต์นะครับ แล้วสามารถที่จะเก็บ ประจุนะครับ มีความจุเท่ากับ สองร้อยยี่สิบ ไมโครฟารัดนะครับ ก็จะมีตัวเลขบอก เราถึงสามารถที่จะนำตัวเก็บประจุนี้มาใช้ได้ถูกต้องนะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูณพลล่าบุตรศรีและ KrooBoy Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุนะครับ ในการเก็บประจุของตัวเก็บประจุนะครับ จากกราฟนะครับ หลังจากที่เราทำการประจุ ตัวเก็บประจุนะครับ หรือว่า charging นะครับ ประจุไฟฟ้าในตัวเก็บประจุนะครับ ก็จะค่อยๆสูงขึ้นนะครับ โดยเริ่มจากศูนย์คูลอมบ์นะครับ แล้วก็ค่อยๆสูงขึ้น ถึงค่าค่าหนึ่งนะครับกำหนดให้เป็นค่า Q ใหญ่นะครับ Q ใหญ่ Q คูลอมบ์นะครับ แล้วสำหรับความต่างศักย์ของตัวเก็บประจุนะครับ ก็จะมีค่าสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างประจุที่เก็บอยู่ในตัวเก็บประจุ และก็ความต่างศักย์ของตัวเก็บประจุนะครับ จะเป็นกราฟเส้นตรงลักษณะแบบนี้ครับ โดย เริ่มจากจุดกำเนิดนะครับ ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะหางานนะครับ ในการเคลื่อนประจุทั้งหมดนะครับ มาเก็บไว้ในตัวเก็บประจุได้นะครับ โดยการหาพื้นที่ใต้กราฟนะครับ ซึ่งเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความต่างศักย์แล้วก็ประจุที่อยู่เก็บอยู่ในตัวเก็บประจุนะครับ พื้นที่ใต้กราฟนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ดังนั้นงานจึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานของสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือ Q ใหญ่นะครับ แล้วก็คูณสูงนะครับ ก็คือ เดลต้า V พลังงานศักย์ที่สะสมอยู่ในตัวเก็บประจุนะครับ จะมีค่าเท่ากับงานนะครับ ที่เคลื่อนประจุไปเก็บอยู่ในตัวเก็บประจุนะครับ เราแทนสัญลักษณ์ของพลังงานศักย์ก็คือ U นะครับ จะมีค่าเท่ากับงาน ดังนั้น U จึงมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง Q เดลต้า V นั่นเองนะครับ โดยที่ Q นี้คือประจุที่สะสมอยู่ในตัวเก็บประจุทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดลต้า V ก็คือความต่างศักย์ของตัวเก็บประจุนะครับ เมื่อตัวเก็บประจุนี้สะสมประจุได้สูงสุดนะครับ U ก็คือพลังงานศักย์ ของตัวเก็บประจุนะครับ จะมีหน่วยเป็นจูลนั่นเองนะครับ Q ก็มีหน่วยเป็นคูลอมป์แล้วก็เดลต้า V มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ ตัวอย่างที่ สิบสามจุดหนึ่งสี่ นะครับ ตัวเก็บประจุต่ออยู่กับความต่างศักย์ สองร้อย โวลต์ มีประจุสะสม ศูนย์จุดศูนย์สอง คูลอมป์ จงหาพลังงานที่สะสมในตัวเก็บประจุนะครับ สำหรับตัวอย่างข้อนี้ก็ต้องการที่จะให้เราหาพลังงานศักย์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ จากสมการ U เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง Q เดลต้า V นะครับ แทนค่าลงไปในสมการนะครับ เศษหนึ่งส่วนสอง Q ก็คือ ประจุที่สะสมนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง คูลอมป์นะครับ แล้วก็ ความต่างศักย์ของตัวเก็บประจุก็คือ สองร้อย โวลต์นะครับ สองตัดกับ ศูนย์จุดสอง ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ คูณกับ สองร้อย นะครับ หนึ่งคูณสองร้อย ได้ สองร้อย แล้วก็ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ ดังนั้นจึงได้เป็น สองจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเอง หน่วยเป็นจูลนะครับ สำหรับข้อนี้ก็ตอบว่าพลังงานที่สะสมในตัวเก็บประจุก็คือ สอง จูลครับ